แรงนิด เอาหวัดดีจ้าก่อนเร็ว จ้าเหมือนเมื่อวานก่อนสวยๆเร็วๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะกับสาวน้อยจอมป่วนจ้า จ้า ให้จ้าไม่มีจ้าเลยนะมึงอ่ะ กดคุย เออแค่นี้สละ อ่ะจิ๊กจิ๊ก เออไอ อืมจิ๊กจิ๊ก อืมเพิ่งสั่งไข่ด้วย อืม อืม เนาะจะตึเอาให้ อร่อยไหม อร่อยไหม ติ่งจะติ่งตะติ่งจะจะติ่งจะ อะไรวะเต้นไม่เป็นเลย ติ่งจะติ่งจะ อืม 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 งอดโอ้ยพลิกมันยายกินงอดโอ้ย
โอ้ย นี่
จะลงเหรอรองเท้าไม่มี มือจึง เตเตมันต้องเคลียมันบะตุจะงูใครนอเต เออ
นักเลงมันนักเลง
มือไข่กรอมคลาบบนนังนักเลง
นี่มาถึง
อันนี้สมมติถ้าบ่เมียนใหม่พ่อสิ พ่อเสียบหนังเวียบานเสียบไม่ได้ดึงออกหมด
ตื่นไปได้
เอาอะไรดูอะไร ยายยายยาย
อายากี้บัตรีบอายามือเจ๊ มันเอง
อายาอายา จ้ะ อายาอายา
มันจะเด้งทากินเอาครั้งเนาะ
เออย่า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  อืม อายาอายาอยู่ไหน อายา เออ ตาตา อืมตา ตาดูบอ ไหนบออยู่ไหนบอ เรียกดิเรียกบอดิ บอ เจาะกี่โอ้ยยังเปียกหมูหมู ไปใส่หมวกจากไหนมา ฮะ มือมือเดินนะนักเลงมือมือ มือไข่กล้องคลาดเดินเหรอ สว่างตื่นตื่นแต่ละคน อาเยี่ยมก่อน เอ๊ะเอ๊ะ โอ้มันใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ เออ ไข่กร้อย เออหน่อยนะหอย อืม
เนี่ย
เออ นอนกลายเป็นเตือนเองโอ้เคลีย อืม อืม แล้วมันเอาใครมันเอาแต่คนนั้นนะมันไม่เอาคนอื่นด้วย ใครไปเอามันมากับคนนั้นคือต้องรับผิดชอบกูตลอดเวลา แล้วแล้วมือจึงมือตามจึงตลอดได้สิเนี่ย
โยกเดี๋ยวนี้แกงไป เอาออกแป๊บนึง
เมื่อกี้ ระยอมใครเอาคนไหนคนคนนั้นต้องรับผิดชอบ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ทำงานเขาอยู่ เออ เออ ทำไร ถามที่ยายทำไร อายาทำอะไรถามก่อน
เรียกแกร้อยเจ้าเรียกตุซาหลับวิ่ง
ยาทำไร อืม ยังไม่มีหรอกตอนนี้มันแค่เนี่ย
มันแค่ละเลิมละเลิมเหรอ
ตีอย่างนี้แหละ
เน่เน่เน่หมดลูกกันแน่มันต้องข้างนอกโย มือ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  โน่ โน่ โน่ใครวะ นี่กี่เอิด
ไหนอะเรียกเรียก
ไหน
ไหนกี่กี่ลือกี่ลือ ไหนเรียกดิย่า
นะ เลยระ
โอ้ยใครมาแล้วน่ะนู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว นู่นมาแล้วเรียกเรียกเรียกย่า นู่นนะนู่นนะนู่นนะ นู่นน่ะ นู่นน่ะใครนู่น จ้าเอ๋
เป็นบ่
เออ เออ
นี่ที่จ้า โอ้โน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 เต็น
โอ้เนี่ยนะ
โอ้
โอ้ใจเจ โอ้
ចេញពេញខ្លួនเลยนี่
ตันมันជ្រុល
ตาตามទៅនេះនេះធឿនេះនេះមិននេះឃើញ
มันជ្រុលទេខ្លាចចាញ់ជ្រុលទៅអឺចាញ់លងមាត់ហើយ
แปรงฟันกินยาก่อน
នេះ នេះ
នេះចាញ់ លងបាត់ ជើងយិនអញ ផមែន អញថាកញ្ជ្រុលแน่นอนไม่ใช่ปากกาตาล
អូយ អឺ មកចេញ នេះ អីមើលសិននេះ
ไม่เฮ้ยจบ
เออมือเหิมมุพอง
អឺ ផត វាក្តៅខ្លួនហើយនោះនេះអូ នេះ អូយ នេះនេះ អូយ នេះ
ออกอีสุกอีใสโอ้ยเต็มเลย ว้
អឺ
อีสุกิไซวิกูด
า ฮะ
อีสุกิไซโอ้ยเจ
จะได้
ណោះក៏ក ជ្រិល អ៊ី ស៊ូក៏កជ្រិលអ៊ី សៃក៏
อี กัน ជ្រុល บ่บ่ฮัดเวทม
អត់ស្វា អូហាត់អត់អត់ស្វាយ
เออฮัดอทมอันนี้อีสุกอีใส
អឺ នេះនេះយានមើលបានេះ
เออเนี่ยใจกันជ្រុលមែនហើយ
ផតវាក្តៅខ្លួននេះនោះនេះនេះ
មួយ ចាញ់រហូតអស់ហើយអូយ
នេះមិន អឺនេះនេះបើងូតទឹកសប្ងៃហើយ ទៅបើងូតហើយងូតសប្ងៃមិន
អ อืม
ក៏មិនបានអត់នេះនេះមើល
เนอะចាញ់អស់ហើយ អូយ
โอ้เรียกตะปูគ្នា
អូ
อย่าไม่ผิดหรอกกดแค่นิดเดียว ดูตูดจะหน่อยไม่เป็นไรหรอกไม่เก่งตัวเลยตูดเลยเนี่ยได้มือ
ไปไหนลูกไปไหนไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย โอ้ยอย่าทวดหาอย่าทวด มาอย่าทวดไป มาอย่าทวดดูมันออกอะไร มา มา
คลิปนี
โอ้มุก
้ยายเพ็ญขอจบแค่นี้นะคะ นอนอ นอมือจันกิมเอิด เพชรขอจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศ